โอ้ คุณนายฟ้าใสนอนค่ะ เล่นเอาแม่เครียดเลยเมื่อวานตกใจ ไม่เคยเจอเหตุการณ์อย่างนี้มาก่อนทำให้แม่รู้สึกแบบว่ารู้สึกผิดด้วยนะคะ เพราะว่าเราไม่รู้เรื่องไงคะว่าการเลี้ยงแมวเนี่ยมันมีอะไรที่รายละเอียดที่ค่อนข้างเยอะกว่า กระต่ายเอาอย่างนี้เลยนะคะ ค่อนข้างเยอะกว่ากระต่ายมากๆ ซึ่งเราเองเราไม่เคยรู้ ซึ่งต้องเรียนรู้อีกมากมายสำหรับแมว นี่ต้องเรียนรู้อีกมากมายจริงๆนะคะ มันไม่ได้เป็นจริงๆคิดว่ากระต่ายเลี้ยงยากกว่าแมว จริงๆแล้วไม่ใช่เลยนะคะ แมวเนี่ยดูเหมือนจะเลี้ยงง่ายนะคะ แต่จริงๆแล้วไม่ได้เลี้ยงง่ายอย่างที่เราคิด หลายๆปัจจัยอย่างเช่นโรคติดต่อนะคะโรคติดต่อเนี่ยของแมวเนี่ยค่อนข้างเยอะมาก ไม่ว่าจะมันมีหลายอย่างเลยนะวันนั้นก็มีอีกโรคหนึ่งที่มาจากนกพิราบแม่อ้อมก็จำชื่อไม่ได้แล้วนะคะแม่เอ๋เขามีให้แม่อ้อมดูเหมือนกัน โรคนั้นก็คือมาจากนกพิราบ ซึ่งแมวเนี่ยมีโอกาสที่จะติดเชื้ออย่างนั้นได้ไหมได้ไอ้อย่างบ้านร้างเนี่ยที่นกพิราบมันมากินข้าวกับแมวอย่างเงี้ย โอกาสที่จะมีเนี่ยมันมีค่อนข้างมากเลยที่มันจะเป็น แล้วก็จะมีโรคลิวคีเมียเอดส์แมวหรือว่า โคโรนานะคะ ก็เป็นโรคติดต่อเช่นกัน แล้วเนี่ยแม่อ้อมก็มาเจอเคสของเจ้าฟ้าอีกที่เป็นลักษณะของ พฤติกรรมของแมว ซึ่งเราก็ไม่เคยเจอแต่เมื่อวานแม่อ้อมให้เขาเล่นนานมากแม่อ้อมยอมรับจริงๆว่าแม่อ้อมให้เขาเล่นนานมากก็คือคลิปนั้นนะแค่คลิปสุดท้ายนะคะจริงๆคือมันนานกว่านั้นเราก็นั่งหัวเราะไปสี่คนเป็นแม่เราก็ขำลูกที่ลูกแบบหันไปหันมานะมันก็เป็นความผิดของแม่อ้อมเองซึ่งแม่อ้อมไม่รู้แต่วันนี้แม่อ้อมก็ไม่กล้าให้เล่นแล้วล่ะค่ะนะคะซึ่ง มันเป็นอะไรที่ตกใจมากเมื่อวานอะ เพราะว่าไอ้สามลิงนี่มันไม่เป็นไงแล้วมาเจอเจ้าฟ้าเป็นอย่างเงี้ยแต่ถามแม่ว่าเคยเล่นไหมก็ไม่เคยเล่นเหมือนกันไม่เคยเล่นได้แต่มันวิ่งเล่นกันงงแงงงแงงกันก็ ดูลุงสิคะดูลุงมันมุดหัว ดูลุงสิคะดูลุง <laughs> คือแม่อมก็ไม่เคยเล่นไงคะเพิ่งมาเล่นครั้งแรกแล้วก็มาเจอแบบนี้เขาก็แบบตกใจอ่ะจริงๆเมื่อวานนึกว่าคือลักษณะของฟ้าที่ชักเนี่ยลักษณะก็คือเหมือนคอเพราะว่าเขาแบบแกะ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 มากเลยแต่แม่อ้อมก็นวดคอนวดหัวนวดคอแล้วก็พยายามตบให้แล้วก็พยายามลูบแล้วก็พยายามบีบหาอะไรอย่างเงี้ยก็ตรงหลอดลมอะไรแม่อ้อมก็กดหานะพยายามกดหานะก็ไม่อะไรอย่างเงี้ยก็ไม่เจอเงี้ย ก็เป็นอะไรที่แบบว่าตายแล้วฉันไม่มันต้องมีอะไรเรียนรู้อีกมากมายเลยสำหรับแมวเนี่ยนะคะมันมีอีกเยอะรายละเอียดเยอะเอาเข้าจริงๆเนี่ยนวดแม่เอารายละเอียดของแมวเนี่ยมากกว่ากระต่ายมากมายเลยกระต่ายเนี่ย ไม่ต้องฉีดวัคซีนนะคะไม่ต้องฉีดวัคซีนอะไรทั้งสิ้นเขาอยู่ของเขาได้แต่แมวต้องฉีดวัคซีนทุกปีแล้วถ้าเกิดเริ่มต้นต้อง3เข็มด้วยนะคะทุกปีด้วยนะเนี่ย แม่อ้อมบอกเลยว่าค่าใช้จ่ายของการดูแลแมวเนี่ยค่อนข้างสูงกว่ากระต่ายเอาจริงๆนะคะค่อนข้างสูงกว่าเพราะฉะนั้นถ้าคนเลี้ยงยิ่งเยอะยิ่งสูงถ้าเกิดว่าดูแลกันแบบละเอียดละออเอาจริงๆเลยนะจะค่อนข้างสูงมาก ค่าใช้จ่ายสูงมากบอกได้เลย แล้วก็เรื่องพอตอนอายุแก่ตัวแล้วเนี่ยเราก็ยังไม่รู้ว่าเราต้องเจออะไรอีกกับพวกนางๆทั้งหลายพวกคุณชายคุณหญิงทั้งหลายเนี่ยจะเจออะไรอีกแม่อ้อมยังไม่รู้แต่แม่อ้อมบอกว่าแม่อ้อมจะไม่ได้รับเยอะกว่านี้นะคะเพราะว่ามันเราไม่อยากให้ มีปัญหาขึ้นมาแล้วดูคุณนายฟ้าค่ะกินนอนกินน้ำค่ะดูค่ะนอนกินน้ำ <laughs> คือถ้ามีปัญหาขึ้นมาเนี่ยเราก็ไม่อยากจะให้เดือดร้อนใครรวมทั้งตัวเราด้วยเพราะว่าค่าใช้จ่ายมันจะค่อนข้างเยอะอย่าคิดว่าหมาแมวจะถูกกว่ากระต่ายนะคะไม่ใช่มันไม่ใช่นะคะมันไม่ต่างกันเลยมันไม่ต่างกันจริงๆนะถ้าหากเป็นโรงพยาบาลใหญ่ก็คือเหมือนกันโรงพยาบาลใหญ่คือกระต่ายก็แพงหมาแมวก็แพงเป็นคลินิกก็อีกระดับหนึ่งนะคะ เนี่ย ซึ่งมันเป็นประสบการณ์ที่แบบ ขนาดมันเหมือนมันไม่ร้ายแรงนะแต่ตอนแรกแม่อ้อมคิดว่ามันร้ายแรงไงคะร้ายแรงตรงที่ในความรู้สึกเราคือมันกลืนกระพวนเข้าไปหรือเปล่านะคะไม่คิดว่าจะเกิดอาการเพศประเภทนี้กับลูกตัวเอง นะคะไม่คิดเลย หลายๆท่านก็อาจจะเจอมาบ้างหลายท่านอาจจะไม่เจอ มันแล้วแต่นะคะแม่อ้อมก็ เพิ่งเจอก็เลยแบบ ค่อนข้างนิดนึงเครียดนิดนึงว่าเฮ้ยทำไมลูกเราเป็นอย่างนี้ วันนี้ก็สบายใจได้แล้วค่ะดูเดี๋ยวดูนะคะ เนี่ยค่ะดูนางทำค่ะ ดูนางทำค่ะ ดูทำค่ะ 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 <laughs> พี่ฝนก็แบบนี้ค่ะ นอนกินน้ำ <laughs> ดูไอ้ลุงดิคะโอ้ยมันอ้อนจริงๆมันอ้อนเก่งมากเลยไอ้ลุงเนี่ย นางเปิดเนี่ยมันอ้อนเก่งมากเลยค่ะ กิ้งไปกิ้งมา ก็ ยังดีที่แม่อ้อมยังมีเพื่อนบ้านอยู่ใกล้ๆนะคะอย่างเช่นแม่เกียงอย่างเงี้ยแม่เกียงก็แบบอยู่ใกล้แม่อ้อมมากที่สุดแล้วก็ คือมันอยู่ตรงข้ามกันมีอะไรก็ตะโกนหากันตลอด ส่วนแม่เอ๋ก็เป็นที่บางทีก็แบบว่าแม่อ้อมไม่รู้อะไรก็จะปรึกษาได้เพราะว่าแม่เอ๋เขาจะค่อนข้างรอบรู้ค่อนข้างเยอะเกี่ยวกับเรื่อง พฤติกรรมหรือว่าโรคภัยไข้เจ็บของแมว นะคะ ก็มีทั้งสองท่านเนี่ยที่คอยดูแลแล้วก็ช่วยเหลือแม่อ้อมอยู่แม่อ้อมก็ขอบคุณทั้งแม่เกียงแล้วก็แม่เอ๋มากนะคะที่คอยให้การดูแลแล้วก็ให้คำปรึกษาแม่อ้อมมาตลอดนะคะเพราะว่าเราไม่เคยเลี้ยงแต่ถ้ากระต่ายแล้วก็ทุกคนก็จะไม่รู้ก็ต้องถามแม่อ้อมนั่นแหละเพราะแม่อ้อมคือคนเลี้ยงกระต่ายแต่ถ้าหมาแมวเนี่ยแม่อ้อมไม่รู้จริงๆไม่รู้เอามากๆเลย นะคะ สวัสดีนะคะทุกท่านที่ดูคลิปแม่อ้อมนะคะ